รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการชุมชนเล่าเรื่องค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในชุมชนบ้านคลองตาหงาค่ะ ในพื้นที่ของตำบลบาโหยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะคะ ที่นี่ค่ะเขามีเรื่องราวมากมายนะคะ โดยเฉพาะค่ะการนำวัตถุดิบที่ธรรมชาติได้มอบให้กับชุมชนแห่งนี้ มาสร้างเป็นมูลค่าเพิ่มและที่สำคัญเป็นการต่อยอดอาชีพให้กับพี่น้องในชุมชนแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะและวันนี้นะคะพี่ส้นค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเรียนรู้เรื่องราวของการทำผ้า eco print นะคะ ซึ่งได้นำวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นใบไม้ ดอกไม้ที่มีอยู่ในพื้นที่นี่แหละค่ะ มาทำเป็น eco print ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านคลองตาหงาทำให้ชุมชนแห่งนี้ค่ะ มีอาชีพ มีรายได้และที่สำคัญมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนของเราเองค่ะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพี่ส้นนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับชุมชนบ้านคลองตาหงากันเลยค่ะ
ชุมชนเล่าเรื่องในวันนี้นะคะ ได้เดินทางมาที่บ้านคลองตาหงา ตำบลบาโหย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลาค่ะ เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรป่าไม้ รวมไปถึงวิถีชีวิตของชาวบ้าน ที่อยู่ร่วมกันกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน ด้วยความที่เป็นชุมชนที่ประกอบอาชีพหลักทางการเกษตรนั้นทำให้ชาวบ้านใช้เวลาว่างหลังจากการประกอบอาชีพหลัก โดยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ โดยการรวมกลุ่มกันโดยการนำเอาใบไม้ดอกไม้ต่างๆ ที่มีอยู่ในชุมชน มาทำการพิมพ์ผ้าด้วยใบไม้ เป็นการถ่ายโอนสีและลวดลายจากใบไม้สู่ผ้า ที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติค่ะ ซึ่งได้แนวคิดความรู้ในเรื่องของ EcoPrint ในครั้งนี้นะคะ ก็มาจากวิทยาลัยชุมชนสงขลา
และตอนนี้คุณผู้ชมพี่ส้นนะคะ ก็มีนัดกับพี่กุ้งค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ้งค่ะพี่กุ้งนะคะจะเป็นตัวแทนของชุมชนค่ะ
ดีค่ะ
ที่จะพาเรานะคะ ไปเรียนรู้ในเรื่องราวของการทำ eco print
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยพี่กุ้งค่ะ ถ้าพูดถึงเนี่ยจุดเริ่มต้นของการทำ eco print นี่เพราะว่า
ทางวชชนะคะเขาแบบว่าเข้ามาในพื้นที่แล้วก็เห็นธรรมชาติบ้านเรา
อืม
แล้วก็เห็นว่ามีแบบพวกต้นไม้ใบไม้ที่สามารถเอามาแบบพัฒนาให้ชาวบ้านมีอาชีพเสริมอะค่ะ
เยอะ อืม
ก็ ทางวชชสงขลานะคะก็เลยมาแบบอบรม
ให้ความรู้
ให้ความรู้ค่ะด้วยการที่ว่า หาวิทยากรมาแล้วก็หาสมาชิกในชุมชนที่เขามีความสนใจอยากให้ตัวเองมีรายได้เสริมนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเข้าร่วมอบรม
อืม
ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะปี 65แล้วก็ทางวชชนะคะสงขลาเนี่ยค่ะเขาก็แบบสนับสนุนมาเรื่อยๆด้วยการที่ว่าแนะนำการทำตอนแรกคือทำเฉพาะผ้าผืนก่อนแล้วก็พอว่าต่อไปก็มาแนะนำการทำกระเป๋า
อืม ค่ะ อ๋อ
การทำหมวก
นี่คุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังเก็บใบสบู่เลือดอยู่เดี๋ยวเราจะไปทำ eco print แต่ระวังยางมันด้วยนะอันนี้มันจะให้สีเขียวใช่ไหมคะนี่ eco print แบบหมวกแบบที่พี่ส้นใส่อยู่นี่คุณผู้ชมสวยไหมเดี๋ยวพี่ส้นจะพาคุณผู้ชมไปดูการทำนี้แหละของชุมชนถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ และนี่นะคะเราก็กำลังเก็บใบเพกานี่อยากจะโชว์อันนี้คือใบเพกาใช่ไหมนี่ใบเพกาคุณผู้ชมมันได้สีเหลือง คุณผู้ชมค่ะที่พี่กุ้งบอกพี่ส้นก็คือว่าถ้าเราจะเก็บใบสักอ่ะพี่กุ้งแบบแนะนำเลยนะว่าเราแบบอย่าเด็ดแบบนี้อย่าหักตรงก้านเพราะถ้าหักมันก็คือว่ามันจะไม่แทงยอดออกมาแล้วต้องแบบ
มันไม่ออกยอดแล้ว หักซ้ายหักขวา
หักซ้ายหักขวาแล้วก็ให้มันมีนี่
แล้วเดี๋ยวยอดนี้มันจะต่อขึ้นมาอีก
ห้ามหักเปาะอย่างเงี้ยไม่ได้มันจะเสียไปเลยนี่แหละใบสักโชว์อีกในหมวกก็มีใช่ไหมพี่กุ้ง
ใช่
นี่อันนี้ใบสัก
นี่ใบสัก
ใบสักมันจะออกสีแดงๆนี่สวยนะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะและถ้าพูดถึงนะคะหน่วยงานที่ได้เข้ามาส่งเสริมแล้วก็คล้ายๆกับว่าเป็นแบบผู้ที่ให้ความรู้นะคะกับการที่ว่านำวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่ของชุมชนบ้านคลองตาหงานะคะมาเกิดเป็นผลิตภัณฑ์นั่นก็คือ Eco Print ค่ะและตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นนะคะก็ได้อยู่กับพี่โอนะคะถือว่าเป็นตัวแทนของวิทยาลัยชุมชนสงขลาค่ะสวัสดีค่ะพี่โอค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยค่ะจุดเริ่มต้นที่เราได้มามอบองค์ความรู้ให้กับชุมชนแห่งนี้กับการผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะจุดเริ่มต้นเพราะว่า
สวัสดีค่ะ คือด้วยชาวบ้านของบ้านคลองตาหงาเนี่ยค่ะก็เป็นกลุ่มสตรีที่มีอาชีพนะคะรับจ้างก็คือตัดยางอย่างที่เราทราบอยู่แล้วด้วยอำเภอ บ้านบาหวยเนี่ยค่ะอำเภอสะบ้าย้อยเป็นพื้นที่ทำงานของวิทยาลัยชุมชนสงขลาซึ่งเราเองได้มาเปิดพื้นที่เนี่ยตั้งแต่ปี 2562 แล้วก็ได้เห็นเขาเรียกว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่แล้วอันดับแรกเราก็ได้มาลงเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน
ค่ะ
ซึ่งเราก็เห็นว่าบาโหยเนี่ยค่ะมีทรัพยากรมีทุนทางธรรมชาติที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มีอะไรบ้างที่เราจะช่วยชาวบ้านในการยกระดับอาชีพ
อือฮึ
ท่านผอ.เองนะคะท่านผอ.พรเพ็ญเนี่ยค่ะก็คิดว่าเราน่าจะ ให้กลุ่มชาวบ้านหรือกลุ่มสตรีที่รับจ้างกรีดยางที่เขายังมีรายได้น้อยหรือว่าว่างงานอยู่เนี่ยค่ะมา ทำอาชีพที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน
อืม
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าอ่ะเรามีใบไม้ต้นไม้อะไรเยอะอุดมสมบูรณ์แล้วเขาก็อยากจะทำผ้าอะไรบ้างที่เกี่ยวกับผ้าแล้วก็ได้ไปศึกษาข้อมูลมาแล้วก็บอกว่า Eco Print น่าจะเป็นทางเลือกทางหนึ่งที่เหมาะกับชุมชนนี้
อืม ค่ะ อืม อืม
ก็เลยได้มาฝึกอบรม
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็สร้างอาชีพมาซึ่งตอนนี้ค่ะย่างเข้าปีที่3แล้วค่ะ
อืมก็ถือว่าระยะเวลาของจุดเริ่มต้นก็ไม่ได้นานแต่ว่าถ้าเราดูจากผลิตภัณฑ์นี่ก็ถือว่าเป็นการแบบ
ใช่ค่ะ
สำเร็จในขั้นหนึ่งแล้วเพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไปเนี่ยเราก็จะเป็นเห็นแค่เป็นพวกแค่ผืนผ้าแต่นี่มันเหมาะอย่างยิ่งเลยเหมือนกับที่พี่โอบอกพี่ส้นว่าในพื้นที่ของบาโหยเนี่ยมันก็ เน้นในเรื่องของเรื่องท่องเที่ยวด้วยถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ที่สามารถพอนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในชุมชนแล้วเราก็เอาสินค้าของเราเนี่ยขายเองด้วย
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
มันก็ถือว่าตอบโจทย์ให้กับชุมชนแห่งนี้ด้วยจะเห็นหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นผืนผ้าเสื้อกระเป๋าหมวก แบบมันตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ทุกเพศทุกวัยเหมือนกับน้องๆมาเที่ยวในชุมชนก็สามารถที่จะซื้อได้เพราะว่าราคามันก็ตามแล้วแต่สินค้าไปใช่ไหมคะแล้วคำว่า
ใช่ค่ะ
Eco Print กับผ้ามัดย้อมมันต่างยังไงอะพี่โอ
คือในความหมายของการทำผ้าเนี่ยค่ะ Eco Print กับผ้ามัดย้อมมันจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นฐานความรู้อะค่ะคล้ายๆกันก็คือว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่รักโลกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ทุกอย่างที่ทำขึ้นมาเนี่ยอยู่มาจากเขาเรียกว่าเป็นแนวธรรมชาติ
อืม
Eco Print นะคะก็คือแทนที่เราจะมามัดย้อมที่เราเคยเห็นกันก็เอาใบไม้มาทำเป็นลายในผ้าแทนค่ะซึ่ง
อืม อืม
ก็จะเห็นว่ามันก็สอดคล้องกับแนวทางที่วิทยาลัยเองจะส่งเสริมเรื่องผลิตภัณฑ์รักโลกรักสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตามแนวทาง BCG ด้วยค่ะ
ค่ะ กะเมาะคะหลังจากที่เมื่อกี้นะกะเมาะได้พาพี่ส้อนไปเก็บพวกวัตถุดิบใบต่างๆของบ้านคลองตาหงาเรียบร้อยแล้วมีใบอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวให้กะเมาะแนะนำอีกครั้งหนึ่ง
นี่ใบสัก
ค่ะใบสัก
ก็ใบเพกา
ใบเพกา
แล้วก็สบู่เลือด
สบู่เลือด
ชุมเห
ชุมเห็ด
จุมเห็ด
ชุมเห็ดใช่ไหมคะอันนี้ก็คือว่าจะเป็นเนี่ยมันจะอยู่ในชุมชนของเราอยู่แล้วแต่มันสามารถเอามาทำประโยชน์ได้ก็คือเราจะมาทำ
ค่ะ ค่ะ
Eco Print กัน
ทำ eco print
Eco Print นี่ก็คือเดี๋ยวเราทำยังไงคะกับเมาะ
เอาผ้าไปแช่น้ำ
อันดับแรก เอาผ้าแช่น้ำ
ให้เปียกก่อน
ให้เปียกแล้วผ้านี่จำเป็นต้องใช้ผ้าอะไรคะ
แล้วก็ ผ้าฝ้ายผ้าคัตตอนก็ได้ผ้าไหมก็ได้
ได้หมดเลยแต่วันนี้กับเมาะเอาผ้าอะไรมาทำให้พี่ส้นผ้าฝ้ายเดี๋ยวเราแช่ทิ้งไว้
ค่ะ ผ้าฝ้าย ทิ้งไว้ประมาณ15 นาที
เราต้องขยำต้องอะไรไหม
ขยำแล้วก็ไปตากแดดประมาณ5 นาที
อ๋อ กะเมาะนี่ผ่านไปแล้วนะ 15 นาทีเมื่อกี้ที่เราแบบได้ขยำขยำผ้ากันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้แหละเราจะต้องตากแบบที่กะเมาะบอกใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือว่าตากไว้เดี๋ยวกี่นาทีอีก ต้องให้แห้งเลยไหม
ไม่ใช่ให้หมักๆนะ
อ๋อ แค่ตากไว้ อันนี้ตากเพื่ออะไรอ่ะ
ค่ะ ตากเพื่อจะให้สีติด
อ๋อ ให้สีติด คิดว่าพอขยำเสร็จเราไป
ค่ะค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเอาเรามาตากกันค่ะ
ค่ะ แล้วมาตากแล้วก
อ๋อ็ กะมอดแล้วคราวนี้เราจะทำอะไรต่อคะ
จะวางใบ
ใบที่เราไปเก็บมานะ
ค่ะค่ะ
ก็คือว่าขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าเราจะทำ eco print
ค่ะ
ใช่ไหมคะโดยการที่เราจะไปเอาใบที่เราไปเก็บมา
ค่ะ ค่ะ
มาทำยังไง
มาวางเลย
มาวาง แสดงว่าใบพวกนี้คือมันจะให้ลวดลายที่เราเห็นอยู่นี้ใช่ไหมคะ
มา ค่ะนี่นะนี่
ให้ อ๋อจะให้เป็นลายอย่างนี้
นี่ใบสัก
นี่ไงเหมือนเลย
ค่ะ
แล้วสีอ่ะ
สีมันออกมันสีถ้าใบอ่อนมันออกสีเข้ม ถ้าใบไม่อ่อนเนี่ยมันออกสีน้ำตาลน้ำตาลจ้ะ
สีจางๆหน่อย ก็แสดงว่าการทำ
จางๆหน่อย
eco print เนี่ยหนึ่งก็คือว่ามันอยู่ที่ชนิดของใบไม้ที่เราเอามาด้วยหนึ่งมันอาจจะแบบว่าให้สีอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
สองมันอาจจะให้ลายอย่างเดียว
ลาย
และสามคือมันอาจจะให้ทั้งสีทั้งลายในใบเดียวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าแล้วแต่จินตนาการเลยใช่ไหมคะว่าเราจะวางซ้ายวางขวาพลิกหน้าพลิกหลังได้หมด
ค่ะ วางยังไง
มันคือ art ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
อ้าว
ลายหนึ่งเดียวในโลกผืนแล้วก็ตัวเดียวในโลกด้วยไม่ซ้ำใคร
ค่ะ
เพราะว่าจะให้ทำครั้งที่สองเนี่ยมันไม่เหมือนแล้ว ที่สำคัญคือสีมันอาจจะแบบจางหน่อยเล็กหน่อยอีกใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวเราจะวางยังไงกับเมาะ
ค่ะ
คว่ำหงาย
เอาบุ มุดมุด
เอาวางได้เลยแล้วแต่ตามใจฉันใช่ไหมพี่ซ่อนขอใบหนึ่งได้ไหม
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะได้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 
เอาใบใหญ่เลย
ช่วยเลยจ้า
อ๋อเขาต้องมีเทคนิคเราทำให้เป็นแบบดอกไหมตรงกลาง
ได้
อันเล็กๆไหมอ่ะ ร่วมไม่ศิลปะ
ค่ะ
อ๋อก็ต้องคว่ำใช่ไหมคะ
ค่ะกว้างด้วย
อ๋อต้องคว่ำด้วยหงายด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อได้สลับ หลังจากนี้เราจะทำอะไรต่อคะกะมอ
หลังจากนี้เรามาห่มกับพลาสติก
พลาสติก
ค่ะ เข้าดอก
ห่มพลาสติกแบบนี้เหรอคะจำเป็นต้องเป็นสีดำไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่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 ค่ะ
อ๋อคือสีขาวได้สีดำได้ก็คลุมใช่ไหมคะ
ไม่
ต้องคลุม ทั้งผืนไหม
ค่ะ
อ๋อมันต่อกันได้ใช่ไหม อันนี้คือช่วยให้มันอะไรคะ
มาจัดม้วนม้วน
อ๋อเดี๋ยวเราจะไม่ให้มันเคลื่อน
ใบไม้สีไม่เลอะ
ค่ะ
ใบไม้สีไม่เลอะด้วย
ไม่ถึง
เอาไม่ถึงสั้นไป คือไอ้พลาสติกเนี่ยค่ะมันจำเป็นต้องคลุมผืนผ้านี้
ค่ะให้รอบให้
ให้แบบมิดเลยใช่ไหมเอามิดหมดเลย
มิดหมดเลยค่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค อึ๊บอึ๊บอึ๊บช่วยกัน แล้วหลังจากนี้คือ
หลังจากนี้
เราจะม้วนแล้วใช่ไหมคะม้วนแบบไหนคะมีเทคนิคไหมขั้นตอนนี้เราจะม้วนแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่แหละขั้นตอนนี้คือสำคัญไหมกับเมาะ
คือสำคัญถ้าม้วนไม่แน่นมันติดไม่ติดเท่าไหร่หรอก
ต้องแน่น
ค่ะ
โอเคอ่ะม้วน
ค่ะเอาเลย ไม่ di sini sore pak.
เอาช่วยกันค่ะ ต้องช่วยกันม้วนใช่ไหม คะ
Pak mari pak. Dek ni.
ใครจะช่วยกับเมาะม้วนพี่ส้นขอดูห่า งๆถูกไหมคะ
Tengah tengah okey.
นี่คุณผู้ชมคะ ได้แล้วที่เราม้วนเมื่อกี้ ต้องสำคัญมากๆเลยคือต้องแน่นม้วนยังไงก็ได้ให้มันแน่น
ค่ะ ต้องแน่น ค่ะ
คนฝั่งหนึ่งม้วนอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องแบบช่วยมันดึงคือไม่ให้ตัวผ้ามันย่นปลายทางมันย่นถูกไหมกะเมาะ
ค่ะค่ะ
แล้วหลังจากนี้เราก็ทำอะไรคะ
กันหมัก
มัด
มัดให้แน่น
อ๋อแค่มัดหัวมัดท้ายเหรอคะ
ไม่ใช่
ตรงกลางด้วย
ค่ะ ค่ะ
นี่เราได้แล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็เราใช้ยางมัดใช่ไหมกับเมาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่ใช้ยางมัดเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันอาจจะเข้าได้แล้วทีนี้เราก็มาห่อพลาสติกเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
ห่อยังไง
ก็อย่างนี้
อ๋อ ก็คือว่าเอาง่ายๆคือปิด
ปิด
พลาสติกเนี่ยไม่ให้น้ำเข้าทำยังไงก็ได้คือไม่ให้น้ำเข้าตัวผ้า
ไม่ให้น้ำเข้า ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าเป็นอีกหนึ่งชั้นที่เราใช้พลาสติกมาหุ้มตัว EcoPrint เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้า
ค่ะ
คือต้องให้มันมิดเลยแล้วเราเอาเชือกฟางมาทำอะไรคะ
มัดอีกครั้งมัดอีกรอบ
มัดอีก
ให้แน่น
ให้แน่นอีก ต้องมัดทั้งหมดไหมหรือว่ามัดเป็นช่วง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 
บางช่วงก็ได้ นะ
เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะการทำ EcoPrint นะจุดหลักๆก็คือว่าเวลาตอนที่เราวางเมื่อกี้พวกวัตถุดิบใบไม้ดอกไม้อะ
ค่ะ
แล้วก่อนตอนที่เราจะม้วนต้องม้วนให้แน่นแล้วก็เราต้องมาหุ้มพลาสติกคือให้มันมิดตัวผ้าเพราะไม่นั้นอ่ะตอนเราไปนึ่งอ่ะน้ำมันจะเข้าก็คือหัวใจหลักก็คือห้ามน้ำโดนเด็ดขาดถูกไหมคะเพราะถ้าน้ำโดนเนี่ยมันจะทำให้ผ้าผืนเนี่ยสีจะเลอะ
ค่ะ สีจะเลอะ
จากใบไม้อะค่ะ
สีมันจะเลอะคือมันไม่เป็นดอกมันไม่เป็นรูปของใบไม้เพราะฉะนั้นนี่แหละเวลาการทำ EcoPrint เนี่ยเราก็ต้องแบบสำคัญเลยก็คือห้ามเด็ดขาดเลยให้น้ำมันเข้าทำยังไงก็ได้ให้มันแบบมิดที่สุดเอาไปนึ่งกี่นาที
2 ชั่วโมง
นี่แหละเดี๋ยวเราจะ พักตัวเนี้ยแล้วก็ไปนึ่งทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวออกมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ขั้นตอนต่อไปกับหมอทำอะไรคะเนี่ยเราเอาน้ำอะไรมาตรงนี้คะคือน้ำอะไร
ค่ะ คือน้ำ ใบสะเดา
ใบสะเดานี่หรอนี่หรอนี่
นี่ค่ะนี่ค่ะใบสะเดา
เอามาดูหน่อย อ๋อนี่ใช่ไหมก็คือเราต้มใบนี้หรอ
ค่ะ
เราต้มเสร็จแล้วใช่ไหม
เราต้มประมาณ2 กิโลใบสะเดา2 กิโลน้ำ2 ลิตร
อ๋อต้มนานไหมคะ
ต้ม 1-2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
ค่ะเพื่อจะได้น้ำ
ต้ม เพื่อจะได้มันออกมาเป็นสีนี้ 2 ชั่วโมงผ่านไปทำไงต่อคะกับเมาะ
ค่ะ ต้องกรองไปก่อน
เราจะกรองใช่ไหมคะ
นะค่ะ
ถ้าเราไม่กรองอ่ะ
ถ้าไม่กรองมันจะติดตะกอนนะนี่แหละ
อ๋อมันติดตะกอนนะคะ
เสร็จค่ะ
ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามันอาจจะร้อนได้ นี่ แล้วเนี่ยเราได้สีเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะทำยังไงต่อ
จะเอาผ้า
หมาดไหม
ค่ะ
หมาดเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้เราย้อมได้กี่ผืน
ดูมัน
แค่นี้
ดูน้ำ
แล้ว
ถ้าน้ำเยอะ
ก็เยอะ
ได้เยอะ
อ๋อก็แล้วแต่อีก
<laughs> ค่ะ
ก็ดูว่าน้ำมันพอกับผ้าเท่าไหนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคย้อมเลยย้อมนานไหมกับเมาะ
ค่ะ ย้อมประมาณ5 นาที10 นาที
อ๋ออันนี้5 นาทีเอง ต้องแช่ไหมต้องขยำอีกไหม ไม่ต้องแล้ว นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเราทิ้งไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวไปจาก ขั้นตอนต่อไป
อ๋อโอเคนั่นเราพักทิ้งไว้ตรงนี้คุณผู้ชมขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะกับเมาะ
ค่ะ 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 จะไป
ตั้งใบ
ตั้งใบ
นี่แหละตื่นเต้นนะเพราะว่า EcoPrint
<laughs>
EcoPrint ใช่ไหม EcoPrint นะไม่เคยดูไงต้องเข้าใจนะกับเมาะนะ
ค่ะ ค่ะอีกก็ปิ้ง ค่ะ ค่ะ
เพราะพี่ส้นไม่เคยดูไงพี่ส้นเห็นแต่มัดย้อม
ต้องมาสิคะ
นี่ไงถึงได้มานี่ไงแล้วชุมชนแบบอะไรนะ
<laughs>
บ้านตา
ของตังงา
กลองตางา
อคลองตางาโอเปลี่ยนชื่ออีก
วิสาหกิจชุมชน
นี่ไงมาแล้วนี่ไง
ค่ะ <laughs>
มาแล้วมีแบบของดีแล้วมาก็ไกลนะคุณผู้ชมแต่อยากจะบอกว่ามัน
ค่ะ
Amazing มากเลยอะ คุณผู้ชมคะและนี่นะคะพี่ส้มจะทำในส่วนของสาธิตของการห่มสีเมื่อกี้เป็น eco print ที่แบบมันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบพื้นสีขาวแล้วก็เป็นลายแต่อันเนี้ยของที่เราจะสาธิตก็คือเป็นการห่มสีมันก็จะเป็นผ้าพื้นเป็นสี
ขั้นหงสี
แล้วก็มีลายแบบนี้เดี๋ยวเราทำกันเอาระวางเลยค่ะวางแบบไหนดีอะกะเมาะ
ค่ะ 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 เอา
แล้วแต่นะ
ค่ะแล้วแต่
เรามีดอกไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราเอาดอกไม้มาวางด้วย ดอกกระดุมทองไหมคะ เอากระดุมทองมาวาง เราวางดอกไม้เรียบร้อยแล้วค่ะก็คราวนี้ที่เมื่อกี้นะเราได้ห่มสีทิ้งไว้เราก็จะเอามา ห่มเลย อ๋อเพราะว่าไอ้ตัวนี้แหละคุณผู้ชมมันก็จะเป็นพื้นให้เราใช่ไหมคะ
เป็นพืชค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราต้องใช้ไอ้พลาสติกไหม ใช้เหมือนกัน
ใช่เหมือนกัน
อ๋อ วาง ต้องตึงเราต้องช่วยกันนี่แหละคุณผู้ชมที่เราเมื่อกี้เราได้วางไว้อะค่ะมันก็จะเป็น
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะเป็นพื้นหลังให้มันก็จะออกเขียวเขียวอะไรนะเขียวพาสเทล
เขียว เขียวเหลืองเหลือง
เขียวเหลืองเหลือง แล้วก็เราก็ทำขั้นตอนเดิมเลยเหมือนกับ EcoPrint เลยก็คือว่าเอาพลาสติกมาหุ้มขั้นตอนเดิมทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะช่วยกันตรงนี้คุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับที่เรานึ่งนะกับเมาเนาะผ่านไป2
ค่ะ
ชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวเราจะนี่แหละที่ทุกคนกำลังลุ้นอยู่ที่เห็นว่ายืนกันแบบนิ่งๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะในใจนี่กำลังลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเป็นสีมันจะเป็นลายหรือมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเราลุ้นไปพร้อมกันเราแกะตัวแรกก่อนนะกับเมานะ
ค่ะ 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 ค่ะ
โอเค
แกะเลย
ตัวแรกที่เราแกะนี่ก็คือผ้าผืนแรกถ้าคุณผู้ชมจำได้ที่เราทำเป็น EcoPrint ลุ้นมากลุ้นจริงๆว่าจะประสบความสำเร็จไหม
อ่ะ
อันนี้เราเอาถือก่อนไหม อ๋อแล้วพอเราแกะเรียบร้อยแล้วเราต้องไปทำอะไรต่อไหมคะปกติแล้ว
ไปตากแดด
อ๋อตากเลยไม่ต้องไปล้างน้ำหรอ
ค่ะ ไม่ ไม่ไม่ ตาก3 วันแล้วค่อยสระ
ตากแดด ตากแดดด้วยตากที่ร่ม
ตากแดด
ตากแดดเลย อุ้ยสวยคุณผู้ชมอุ้ยสวยอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น อุ้ย
Kau ni, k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 au ni.
อุ้ยสวย
Kau ni, kau ni. Tak apa, kau nu sikit, kau nu sikit.
อุ้ยสวยเอาหมุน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  ว้าว ภูมิใจ เพราะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำผ้าผืนนี้
นี่จ้ะถ้าใบแก่มันออก สี สีมันอ่อน
อ๋อ
ถ้าใบอ่อนมันสีมันเข้ม
คุณผู้ชมนี่กับหม้อบอกพี่ซ่อนเมื่อกี้ตอนที่เราทำถ้าเกิดว่าเราเอาผ้าเอาใบไม้ที่มันแก่เนี่ยสีมันจะจืดแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหมือนกับที่เราไปเก็บตอนต้นมั้งเมื่อกี้ที่พี่กุ้งพาไปเก็บนะกุ้งบอกว่าให้เก็บแบบใบอ่อนๆเพราะสีมันจะเข้มแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
สวยคุณผู้ชมตื่นเต้นมากๆเลยอันนี้ก็ถือว่านี่แหละเป็นแบบจุดเด่น เอกลักษณ์หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในโลกเราไม่ได้โม้เราไม่ได้พูดเกินจริงถูกไหมคะเพราะถ้าทำอีกครั้งนึงไม่แบบนี้ถูกไหมอ่ะนี่คุณผู้ชมนี่คือผืนแรกแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปตากทิ้งไว้3วันใช่ไหมคะพอทิ้งไว้3วันแล้วทำอะไรต่อคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ซักไว้เลย
ซักน้ำเปล่าหรือว่าซักกับอะไร
ค่ะ สระน้ำเปล่า
ซักน้ำเปล่าแล้วก็ตากอีกจบเสร็จสิ้นนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่ทางวชช.สงขลาได้เข้ามานี่แหละนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ของที่นี่เป็นผ้าอีโคปรินท์เดี๋ยวเราจะไปตากทิ้งไว้3วันพอ3วันแล้วก็เราเอามาล้างน้ำก็เป็นแล้วก็ไปตากอีกพอแห้งก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆจะเป็นผืนผ้าแบบนี้ก็ได้ได้เสื้อตัวหนึ่งนะเนี่ยจะไปตัดเป็นกระเป๋าผ้าคลุมหมวกได้หมดเลยเดี๋ยวเราจะให้สมาชิกค่ะไปตากแล้วเดี๋ยวเราจะมาลุ้นอีกหนึ่งผืนกับที่เราเขาเรียกอะไรนะขั้นตอนคลุมห่มสีเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะอันนี้ไปตากก่อนอ่ะไป
จบ ค่ะ ห่ม ค่ะ ค่ะค่ะ
มาลุ้นกันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะกับชิ้นที่2กับการที่เราทำกระบวนการห่มสี สวยอีกไหมสมาชิกคะ
สวย
ใช่เราต้องยืนยันคำเดิมค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเราต้องสวยแกะเลยค่ะกะมอค่ะ
ค่ะ
ลุ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันอันนี้แหละพี่ส้นว่าตื่นเต้นยิ่งกว่าใดๆนะ ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเราลุ้นไงว่าสีจะออกไหมลายจะได้ไหม นี่คุณผู้ชมค่ะ ชิ้นที่2ของเราซึ่งความแตกต่างเมื่อกี้เราทำแบบว่าเป็นผ้าพื้นๆสีขาวอีโก้ปริ้นแต่นี่เราเอาผ้ามาห่มสีมันก็เลยออกมามีเป็นผ้าพื้น
ค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่พี่ซ่อนค่ะได้พาคุณผู้ชมนะคะมาดูอีกหนึ่งชุมชนในพื้นที่ของบ้านคลองตาหงานะคะของตำบลบาโหยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะกับการที่นำวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนไม่ว่าจะเป็นใบไม้ต่างๆดอกไม้ต่างๆมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนั่นก็คือ Eco Print นะคะก็อย่างที่เราได้เห็นนี่นะคะเยอะแยะมากมายนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะอยากจะลองอุดหนุนผลิตภัณฑ์เพราะว่าที่นี่ค่ะเขาการันตีตลอดเลยว่าเป็นสินค้าชิ้นเดียวหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละลายอย่างเห็นไหมหมวกแต่ละลายเราก็ไม่เหมือนกันสมุดก็ไม่เหมือนกันกระเป๋าก็ไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าเกิดใครอยากจะแบบว่าเอาไปแบบช่วยเหลือของชุมชนที่นี่นะคะก็ตามที่อยู่ที่พี่ส้นขึ้นได้เลยค่ะผู้ชมค่ะและวันนี้นะคะพี่ส้นต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับทุกท่านเลยนะคะที่พามารู้จักอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในชุมชนบ้านคลองตาหงานะคะแล้วก็รวมไปถึงทางวิทยาลัยชุมชนสงขลาค่ะที่ได้เข้ามาให้องค์ความรู้นะคะแล้วก็ได้สามารถเกิดเป็นอาชีพแล้วก็รายได้ให้กับชุมชนที่นี่ค่ะอย่างที่พี่ต้นบอกทุกครั้งค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าชุมชนไหนนะคะมีของดี อย่าเก็บอยู่กับตัวค่ะ ออกมาบอกมาเล่ากับพี่ซ่อนกันได้นะคะ ในรายการชุมชนเล่าเรื่อง ครั้งต่อไปนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะ จะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไหนชุมชนไหนแล้วชุมชนนั้นเขามีเรื่องราวอะไรต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้พี่ซ่อนต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ Eco Print ของชุมชนที่ตำบลบาโหยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อีโก้ปรินบาโหยสวยจริงสวยจังตบมือดังๆเลยจ้า
สวยจริงสวยจัง